ช่วงนี้มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงของ stop loss กันนะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดค่ะ เช้านี้นะคะ ปรับตัวบวกขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จุดก่อนที่จะย่อตัวลงมาติดลบตอนนี้ประมาณเกือบเกือบสามจุดนะคะ ลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดอีกรอบนึงแล้วนะคะ เราจะไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนพร้อมๆกันกับท่านกรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธนวันครับ
ค่ะดูจากภาพบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ วันนี้มีทิศทางของการย่อตัวมากกว่าการที่จะขยับขึ้นต่อเนื่องไหมคะ
ครับ ก็น่าจะคล้ายๆกันเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
เซ็ตเมื่อผ่าน หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง ขึ้นมาเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง ขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขึ้นนะครับ ไม่ค่อยจะแข็งแกร่งอะไรนักนะครับ แต่ก็เป็นแนวโน้มขึ้นโดยเป็นเรื่องของ selective buy นะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยเป็นแนวรับนะครับ ในการที่จะคิดถ้าหุ้นมันหลุดจะขายเพราะวันสองวันนี้เราต้องมีมีข่าวที่จะมากระทบก็คือเรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งกระทบหรือไม่กระทบนะฮะดูจากภาพรวมทั่วไปวันนี้ตลาดก็คือรอรอเลยนะฮะยังไม่ได้บอกว่ากระทบหรือไม่กระทบนะฮะเขาใช้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นจุดที่จะขายหุ้นออกจะ take profit อะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนหุ้นก็จะเลือกเล่นเป็นรายตัวนะครับของหุ้นที่ มีข่าวนะฮะหุ้นที่เป็นแนวโน้มขึ้นอยู่ก็เป็นกลุ่มกลุ่มของพลังงานนะฮะ คิดว่ายังยังถือต่อไปได้อยู่ในปตทปตทสผนะครับกลุ่มที่เป็นน้ำมันนะครับปิโตรเคมีนะครับ เราแนะนำ พี ที แอล นะฮะก็เป็นแนวโน้มขึ้นแล้วนะฮะก็ถือต่อไปได้นะครับ ส่วนหุ้นที่เก็งกำไรกันก็จะเป็นแจ๊สนะครับข่าวเรื่องของการเอามาขายเอาหุ้นที่ซื้อไปมาขายในกระดานก็คงไม่มีการขายอะไรนะฮะสุดท้าย ตลาดก็คาดว่านะครับคาดว่าจะมีการเอาไปลดทุนนะฮะก็เป็น ผลบวกกับตัวของกำไรต่อหุ้นของแจ๊สนะครับ ฉะนั้นก็ตลาดก็คงจะเป็นลักษณะของการ selective เป็นรายตัวไปนะฮะหุ้นที่ติดชาร์ตวันนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ ไม่ทราบอะไรบ้างนะครับ เอส สอง บี ซี พี จี เอส ที เอ นะครับเห็นว่าเป็นตัวขนาดกลางขนาดเล็กแสดงว่าตลาดหลีกเลี่ยงหุ้นขนาดใหญ่อยู่นะครับเพื่อรอวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นภาพรวมๆนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นมาดูภาพเทรนด์ในในเชิงเทคนิคนิดนึงนะคะ ที่เมื่อสักครู่บอกว่าขึ้นมาผ่าน หนึ่งห้าสองสอง ขึ้นมาตอนนี้ภาพเทรนด์เป็นขาขึ้นแล้วเหรอคะ หรือว่าเป็นเพียงแค่การ rebound ใน sideway เท่านั้นคะ
เราต้องบอกว่าเป็นขาขึ้นในกรอบของ ห้าร้อยห้าสิบนะฮะ กับ หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนนี้เป็นกรอบขาขึ้นในแนวนี้อยู่นะครับ แต่ถ้าพูดถึง หนึ่งพันสองร้อย กับ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะอันนี้เป็นกรอบไซด์เวย์นะตอนนี้เป็นขึ้นอยู่นะครับต้องบอกว่ายังขึ้นไปเพื่อที่จะไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ อยู่นะครับ
ค่ะ ดูจาก
โดย selective ในกลุ่มน้ำมันนะฮะ
โดย selective กลุ่มน้ำมันนะคะตอนนี้
กลุ่มน้ำมันเนี่ยเป็นกลุ่มที่ขึ้นอยู่ส่วนกลุ่มใหญ่ที่เป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มอื่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับคือธนาคารพาณิชย์เนี่ยครับจะลงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เซ็ตขึ้นเหมือนกับว่าตัวเซ็ตขึ้นแบบว่าไม่ได้มั่นคงแต่จริงจริงๆในในไส้หุ้นมันขึ้นนะครับ
ดูจากเทรนด์ของราคาน้ำมันตลาดโลกแล้วเนี่ยหุ้นในกลุ่มน้ำมันมี upside จำกัดไหมคะ
ไม่จำกัดนะฮะเพราะว่าปีนี้อาจจะจำกัดอยู่แต่ปีหน้าน้ำมันไปขาขึ้นแล้วหลังจากที่ทะลุห้าสิบสองเหรียญขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นน้ำมันไปหกสิบเหรียญนะก็ขึ้นไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ถ้าเราดู ถ้าถ้าเรา ให้ตามบัญญัติไตรยางศ์นะฮะเพราะฉะนั้นสผขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ ก็ขึ้นไปประมาณร้อยนะฮะหลังจากที่ขึ้นมาจากแปดสิบหกนะครับ
ค่ะ
ถ้าคำนวณแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้ำมันนะฮะคิดว่าไม่ใช่หกสิบเหรียญในปีหน้านะครับคิดว่าสูงกว่านั้นนะฮะ
สูงกว่านั้นนะคะ แต่ว่า คงไม่มีโอกาสถึงขนาดร้อยเหรียญไหมคะ
ร้อยเหรียญเนี่ยไม่น่าจะถึงแต่เจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยน่าจะพูดได้นะครับดูจากเกมทั้งหมดที่ออกมาในตลาดขณะนี้นะครับคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นเราคงได้ใช้น้ำมันแพงแน่นอนนะฮะในปีหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วหุ้นที่ได้รับผลกระทบเชิงลบในกลุ่มน้ำมันล่ะคะ น่าจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมไหนคะ
ก็จะเยอะเลยสายการบินเนี่ยสายการบินเนี่ยขึ้นมาในช่วงปีที่แล้วจากราคาน้ำมันลงนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเป็นสูตรง่ายๆเลยสายการบินเนี่ยโดนแน่นอนนะครับ
ค่ะ
เว้นแต่การบริหารจัดการของสายการบินที่ไปซื้อน้ำมันล่วงหน้าไว้นะฮะอันนี้ก็จะไม่โดนผมเชื่อว่าน้ำมันขึ้นเนี่ยก็คือชั่วคราวไม่ได้ขึ้นตลอดขึ้นแค่ปีเดียวนะฮะ แล้วก็กลุ่มที่กระทบกับน้ำมันก็ที่ใช้ พลังงานเป็นต้นทุนนะครับก็ก็จะมีพวก รับเหมาก่อสร้างพวกอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีโดนบ้างนะฮะ
ค่ะ
แต่ตัวตัวที่โดนเต็มๆน้ำน้ำมันก็น่าจะเป็นสายการบินนะครับ
ค่ะ คุณนิพนธ์คะ ในกรณีที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยจะมีเอฟเฟกต์ยังไงต่อตลาดหุ้นเราคะ
มันเป็นทั้ง ทั้ง emerging market นะครับแต่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยไม่สำคัญละ
ค่ะ
แต่อยู่ที่ คำพูดต่อจากการขึ้นดอกเบี้ยนะครับว่าจะขึ้นอีกกี่ครั้งนะฮะ ของเราเนี่ยดอกเบี้ยเรายังสูงกว่าอเมริกาอยู่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ การขึ้นครั้งละจุดสองห้าเนี่ยเราก็ยังรับได้อีกสี่ครั้งถูกไหมครับ
ค่ะ
เราคงยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะฮะ แต่ถ้าขึ้นครั้งที่สองแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าดอกเบี้ยขึ้นแบบมีทิศทางนะถ้าคำพูดหลังก็คือว่าจะขึ้นดอกเบี้ยครั้งที่สามสมมติว่าปีหน้าจะขึ้นอีกสามสี่ครั้งและมีการขึ้นต่อเนื่องจริงๆในในในไตรมาสแรกของปีหน้าเนี่ยอันนี้จะเริ่มกระทบกับเงินทุนที่ไหลออกจากฝั่ง emerging market นะครับ แต่เราก็คาดว่าในอาเซียนนะครับคงโดนเป็นรายประเทศนะครับญี่ปุ่นยังไม่โดนญี่ปุ่นได้ประโยชน์นะครับของไทยเนี่ยมาเลเซียเนี่ยอาจจะโดนนะครับของไทยเราคิดว่าไม่ไม่น่าจะโดนเท่าไหร่เพราะว่าเงินที่ไหลเข้ามาในเราก็ไม่ได้มากอะไรนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ ก็ให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง จุด ซึ่งถือว่าเป็นแนวต้านเดิมที่เราผ่านขึ้นมาในรอบนี้นะคะ ก็จะเป็น strong support พอสมควรนะคะ ยังคงรอเรื่องของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี การขึ้นดอกเบี้ย ถ้าเกิดขึ้นในนัดนี้ก็ไม่น่าจะมีเอฟเฟกต์มาก แต่ถ้าเกิดว่าสัญญาณมีการขึ้นแบบ non stop อันนั้นอาจจะส่งผลกระทบในเชิงจิตวิทยาเชิงลบนั่นเอง selective buy ยังคงชอบหุ้นในกลุ่มของพลังงาน แม้จะขยับขึ้นมาสูงแล้วก็ตาม แต่มองว่าปีหน้าราคาน้ำมันจะขยับ drive ขึ้นต่อทำให้หุ้นในกลุ่มนี้ยังคงมี upside นะคะ เพราะฉะนั้นคงจะต้องมีการจับจังหวะการลงทุนกันให้ดีค่ะ ในขณะที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกขึ้นต่อเนื่องนะคะ เช่นเดียวกับตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐนะคะ ดาวโจนส์เดินหน้าบวกแรงขึ้นต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่ทะลุ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ขึ้นมาก็ล่าสุดค่ะ เกือบๆจะไปทดสอบที่ระดับ สองหมื่น จุดแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้ปิดบวกขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ จุดค่ะ เช่นเดียวกับตลาดหุ้นในฝากฝั่งของยุโรปนะคะ ที่ส่วนใหญ่จะปิดตลาดอยู่ในแดนบวกค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวจากห้องค้าค่ะ มาติดตามความคืบหน้านะคะ การลงทุนโครงสร้างขนาดใหญ่ของรัฐบาลผ่านการร่วมกับภาคเอกชนนะคะ โดยเฉพาะโครงการรถไฟฟ้าสายสีต่างๆนะคะ ก่อนหน้านี้เราเปิดเผยกันไปถึงหลายสายสีกันแล้วนะคะ วันนี้ถึงคิวสายสีส้มค่ะ ที่บริษัท Unique Engineering Construction จำกัดนะคะ หรือว่าหุ้น Unique นั้นออกมาแจ้งกับทางตลาดนะคะว่าได้มีชนะการประมูลในช่วงบริเวณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรีในเส้นสัญญา สี่ และเส้นสัญญา หก นะคะ สองสัญญานี้เนี่ยมีเม็ดเงินรวมกันประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทนะคะ ซึ่งทางผู้บริหารของยูนิคก็ได้มีการแจ้งกับตลาดหลักทรัพย์อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ แต่ว่าการประกาศผลเนี่ยเป็นการประกาศเบื้องต้นนะคะ ยังถือไม่เป็นถือที่สิ้นสุดค่ะ เพราะว่าทางการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยจะมีการตรวจสอบดูรายละเอียดต่างๆ แล้วก็จะมีการประกาศผลการประกวดราคาที่เป็นที่สิ้นสุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ใกล้งวดเข้ามาทุกทีสำหรับความชัดเจนในการก่อสร้างและการประมูลนะคะ เพื่อที่จะให้ตก สะเก็ดนะคะว่าเจ้าไหนได้สายไหนได้สัญญาไหนไปบ้าง แล้วก็จะได้มีการลงทุนก่อสร้างกันต่อไปนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาระบบพื้นฐานการเดินทางของประเทศไทยให้สะดวกสบายขึ้นขณะเดียวกันก็เป็นการนำความ เจริญเข้าสู่ในหลายพื้นที่อำนวยความสะดวกแล้วก็ลดรถติดด้วยและที่สำคัญภาคอสังหาริมทรัพย์ก็จะเติบโตตามด้วยนะคะแต่ว่าในเรื่องของการประมูลสัญญาจัดจ้างต่างๆกับทางฝั่งรัฐบาลก็ต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเรื่องของการประมูลนั้นยังอาอาจจะมีเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยอีกที่ต้องลง เอ็ม โอ ยู กันค่ะก็มาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อค่ะ